ทีนี้ในการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ผู้บังคับบัญชาหรือว่านายจ้าง มีบทบาทต่อผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้างนะของของตนเองยังไงบ้างในการที่จะแบบเอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ
ครับในวันเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาหรือนายจ้างต้องอำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปใช้สิทธิเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
นะครับคือคือให้เขาไปทำหน้าที่นะครับถ้าเป็นหน่วงการทำหน้าที่หรือหรือก็ทำการใดๆก็ตามเนี่ยนะครับไม่ให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ
อืม
กฎหมายบัญญัติไว้ครับ
อืม
ครับก็คือผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างผู้ใดขัดขวางหน่วงเหนี่ยวหรือไม่ให้ความสะดวกโดยไม่มีเหตุอันสมควรในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้าง ต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
ตรงนี้ ครับก็คือไป ไปจำกัดสิทธิ์ของไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ลูกจ้างหรือผู้ใต้บังคับบัญชาไปใช้สิทธิเลือกตั้งนี้ไม่ได้เลยครับ
อืม เหมือนหนูทำงานเนี่ย หนูอยากจะกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบต
ครับ
ที่ตำบลที่บ้านเนี่ย ถ้าเกิดคุณกิติไม่ให้หนูลาเนี่ย คุณกิติผิดนะ
ถ้าโทษสองปีครับเลือกเอาเลยครับอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับอาจจะถูกดำเนินคดีนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ครับ
อ่าไม่ได้นะขัดขวางไม่ได้นะคะ ค่ะ